ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการยิงของ105นะครับ105 1,200กับ105 1,400ครับ
1,200 4,200ชุดที่5เอาปลอกกระสุนมาเท104 1,200พวกที่ไม่มีสิ่งยุ่งเกี่ยววิ่งไปแถวตรงนู้น110เทนี่ เทก่อน วิ่งไปหัวหน้าไปเรียกด้วยไอ้พวกที่นับปลอกกระสุน นั่งคอยก่อน ครับ พวกที่วิ่งเนี่ยอย่าเดินเฮ้ยวิ่ง ใครจะนับหลบเขาก่อนหลบมานับฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยนับ
ไอ้คนนับลงไปก่อนแล้วลงไปก่อนครับเทได้วิ่งไปแถว
ไปวิ่งไป
เลิกเทไปแถวนะครับ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
การเคลื่อนที่บนแนวยิง
ไอ้ไวเทไปไววิ่งไปแถวเลย
นะเคลื่อนที่ให้ไวเร็วนักเรียน
ไปวิ่งไปเทแล้ววิ่งไป
ทั้ง ลงไปและขึ้นมา
เทแล้วไปแถวเลยครับเร็ว
มานั่งฝั่งนี้
เราจะเสียเวลาตรงนี้นะครับ
โดนชุดสองด้วยอ่ะ
นู้นไปทางนู้นทำไมนู้นเทนู้น
ให้นักเรียน
จอบแนวทางเดียวกันถ้าจับลักษณะนี้นะมันมีพื้นที่การจับ
ถอยมาจากถอย
นะน้อยที่จะโดนมือ
หลังมาจากสายยิง
นะครับจากนั้นเนี่ย
ที่วางปืนนะครับ
ไม่ต้องไล่ตาม
แล้วนั่งให้เรียบร้อย
นะป้องอยู่ช่องบริเวณช่องรองออกนะมันออกหลุดนอกหมวกบ้างเดี๋ยวสุดท้ายเมื่อยิงจบแล้วเราก็เก็บ
ครับยกเว้นชุดที่ 1 และชุดที่ 2 ได้ยืนอยู่หลังปืนนะครับ
เข้าใจไหมครับ
ในท่าระเบียบพัก
1ยิง 2 buddy นะเสร็จแล้ว1แม็ก2 15 กับ 10ครับ ใน1คนจะจบที่2หมวกถ้าบังเอิญเราไปเป็น16หรือขาดเนี่ยมันจะได้
ปืนในตำแหน่งห่างไกล
ขณะนั้นขณะที่เพื่อนทำการยิง1ยิงจบปั๊บจะมีแม็กเปล่าเกิดขึ้นนะครูจะส่งแม็กเปล่าไป
เล็งยกซ้ายขึ้นเข้าล่องไหล
ให้บรรจุหมวกนั้นเข้าใจไหมครับไล่ไปทีละหมวกอ่ะส่งแม็กสักกี่ชุด ต้องเมื่อบรรจุแม็กเปล่าสำเร็จน้องเอาแม็กเปล่าบรรจุลูกที่เหลือครับอันนี้จะทำการยิงชุดต่อไปว่ามีแม็กเปล่าน้องก็รันหมวกต่อไปเรื่อย
สองสามปั้งปืนขัดยกมือ แก้ไข เข้าใจไหมครับ หนึ่งยิง สองป้อง
ไม่ต้องดูหมายเลขของหมวกใครหมวกใคร
หนึ่งยิงเสร็จถอดเสื้อให้สาม
โอเคถอยไปหลังแนวครับ
สองยิงสามป้องสลับกันไปเรื่อยๆ
เอาลูกกระสุนไปด้วย
สุดท้ายห้ากับหก ห้ายิงหกป้องหกยิงห้าป้อง
เอาได้เรียนจับแต่หลวงพ่อวิ่งครับวิ่ง
เข้าใจไหมครับ
สนามเนี่ยปืนไม่มีเดินวิ่งเร็ว
ไปนั่งหน้ากระดานหัวเดียวหนึ่งหลังอยู่หัวแถว
อ่ะถอยไปนั่ง
วิ่งเร็วอย่าเดินนักเรียนแถวที่เดินร้อยไหน
ถอย ถอยเลยครับถอยเลยครับ
ถอยไปหน้ากระดานแถวเดียวนั่งลง
นั่ง
นะครับการยิงต้องใช้
ลงเรียงแถวให้ดีครับนั่งลงครับ
ต้องการเวลานะครับ
นั่งลงครับ
มีภารกิจอื่นอีกนักเรียนโมเดินทอดน่องอย่างนี้นะครับ
แถวเดียวดีครับไปนั่งข้างหลังทำไมอ่ะ แถวเดียว